ครับสวัสดีครับนะวันนี้มี Altis เข้าใหม่ครับนะเป็นตัว New Altis ครับนะ 1.6 ตัว G ปี 2019 ครับเลขไมล์แค่ 25,000 กับราคาอยู่ที่ 519,000 ครับนะโอ้โหสวยๆป้ายทะเบียนสวยด้วยครับ 8002 ครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับนะแจ่มๆอย่างนี้ฟรีดาวน์ผ่อน84งวดครับนะอยู่ที่ 8,600 ครับผ่อนไม่ถึงหมื่นต้องคันนี้เลยครับในรถไมล์น้อยด้วยนะไมล์แค่ 25,000 ครับนะโอ้โหครับส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องของผมครับนะเป็นช่องอัลติสก็นานๆจะมาถ่ายทีนะครับนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับนะบอกเลยว่า คนเก่าคนเดิมอยู่แล้วครับนะสำหรับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็คือแมนน้อยนี่แหละครับนะบริการเต็มที่เต็มร้อยอยู่แล้วครับนะมีอัลติสเข้าใหม่ครับทะเบียน9กนครับ8002ครับนะคันนี้เลขไมล์แค่ 25,000 กับ New Altis ครับ 1.6 ตัว G ปี 2019 ครับ เลขไมล์น้อยด้วยราคาที่ 519,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,600 ตลอดอายุสัญญา 84 งวดครับ บอกเลยว่าไม่มีเพิ่มครับราคานี้จบเลยนะครับใครอยากได้หรือใครอยากตัดสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้รีบติดต่อมาหาผมได้ครับนะก็แจ่มๆสวยๆอย่างนี้ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับก็สวยๆแบบนี้นะผมส่งหมดครับเหนือออกตกใต้ผมส่งหมดเลยใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมานะครับนะเบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่าผมขอเวลาแค่10 นาทีในการพูดคุยนะครับตัวนี้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารอยู่แล้วครับนะเป็นตัว new นะครับแล้วก็ด้านหน้าครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะตัวเลนครับนะสีสวยอย่างนี้เลยตัว daytime ก็เป็น LED 2 ดวงเรียงกันไฟเลี้ยวเป็นหลอด multi-reflector อยู่ครับนะส่วนด้านล่างครับนะโอ้โหนะคิ้วรับ aerodynamic ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้เป็นสีดำด้านครับนะพร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆเลยสันเหลี่ยมฝากระโปรงก็คมๆแบบนี้ครับนะผมให้ดูก่อนรถที่นี่คัดเกรด A ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายแน่นอนถ้าใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมากระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะนะสภาพของตัวโคมไฟผมให้ดูก่อนรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับรอยหินกระเด็นแทบไม่มีเลยเก็บระหว่างตัวกันชนแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอนนะสภาพเต็มแจ่มที่สวยอย่างนี้ล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วไม่ใช่สี two-tone เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะเป็นสีบรอนซ์นะเป็นแม็กอลลอยครับนะ ขนาดยางครับนะ ปี 2023 นะขนาดยางเป็นยางของกู๊ดเอียครับ ขนาดยาง 205/5 R16 นะ R16 เป็นแม็กอลลอยขอบ 16 เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยพร้อมกับช่องระบายอากาศครับ นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยภายในครับตัวซุ้ม การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับนะโอ้โหนะสภาพที่สวยแจ่มๆครับรถเกรด A ครับสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลยนะครับ นะสวยๆตัวกระจกรอยเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวแทบไม่มีเลยแล้วก็ตัวกระจกนี้เป็นกระจกแท้ นะครับตีตา toyota มาแบบนี้ครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับนี่คือให้ดูสภาพแรกเข้าเลยว่าเข้ามาใหม่เป็นยังไงนะครับ นี่นะ กระจกแท้จาก toyota ด้านหลังก็สีสวยแบบนี้เลยครับ นะ ตรงนี้คือช่องอะไรนะช่องสำหรับถอดใส่ชุดไอ้ลากจุงนะก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับ นี่เลยไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายแน่นอนคันนี้ถ้าใครอยากได้ก็แค่ติดต่อมานะครับ แล้วก็สันเหลี่ยมของฝั่งขวาครับนี่เลยนะแสงที่กระทบกับตัวรถไม่มีแบบว่ารอยลักยิ้มนะไม่มีเลยนะครับนะนี่รถใหม่แค่ 25,000 นะครับ เก็บระหว่างกันชนด้านหลังผมให้ดูก่อนนี่ครับ นะไม่มีอ้านะครับนะตรงๆแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะสวยๆทั้ง4ล้อรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีครับแล้วก็ภายในซุ้มครับ นะหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วตัวโช้คครับนะอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ดูก่อน นี่นะด้วยความกว้างของเขาครับนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารอยู่แล้วอัลติสครับบอกเลยว่าเป็นรถ กึ่ง VIP นะเป็นรถแบบว่าขนาดกลางแต่ VIP นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ นี่นะเป็นรถที่อึดถึกทนครับ นะสภาพหลังคาแจ่มๆอย่างนี้ครับไม่มีรอยยันมหาอุดเลยนะครับ ตัวคอนโซลตรงประตูครับนะตรงนี้เป็น soft touch ครับ ออกสีน้ำตาลอ่อนนะไล่ตะเข็บสีขาวครับตัวคานบี้ ครับ นี่ครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะสภาพแจ่มๆอย่างนี้ครับ ตัวกระดูกงูขออนุญาตดึงให้ดูแล้วกันนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ นี่ครับนะจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบนะสีเดียวกันกับตัวรถครับ นี่ มา เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงนะครับ นะก่อนจะมาดูภายในครับนะเรามาดูคอนโซลตรงประตูก่อนครับกระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะออโต้ฝั่งคนขับ central lock กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยตรงนี้เป็น soft touch ครับตรงนี้เป็น soft touch เหมือนกันนะนี่ผมบีบให้ดูเลยนะ soft touch เหมือนกัน ครึ่งใบนะตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ คาน A ก็ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ นี่เลยนะคาน B นะครับหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วนะครับ เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงนะไม่กันสั่นผมแบตหมดนะแบตหมดนะครับถ่ายเยอะเกินแต่ละวันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเหยียบเบรกและสตาร์ทครับนะกุญแจเป็น keyless ครับนะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะสวยๆแบบนี้ครับเหมือนแคมรี่นะ เหมือนแคมรี่ได้2ดอกนะครับนะกดมา ครับเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 25,794 กิโลเมตรครับนั้นโอ้โหตัวแดชบอร์ดครับนะคอนโซลด้านหน้าครับ ไม่มีรอยของแดดเลียเลยตัว new นะสีสวยตรงนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ออกนะตรงนี้เขาติดสติกเกอร์มานะครับนะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ก็เป็นสีเดียวกันกับอันนี้แหละนะครับตรงนี้มันหมองแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อ
ท่านนะครับว่า
อะไรได้มากก็ขออนุญาตลดเสียง
ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์
ขออนุญาตลดเสียงแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวช่องติดลิขสิทธิ์ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับนะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับนะเครื่องเล่น CD DVD ครับ Light Emergency ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนะนี่ ครับเสียงดีเลย์นี้แน่นๆนุ่มๆครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เป็นระบบออโต้แล้วเรียบร้อยครับในส่วนของตัวเกียร์ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เบรกมือครับที่วางแก้วมีมาให้ตัวเบาะด้านหน้าเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปสี two-tone ครับ นะเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวเลยนะครับ ก็อยู่ในสภาพดีที่พักแขนนะครับ นี่ครับนะช่อง DC 12 โวลต์ครับนะ USB 2.1 แอมป์ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมตรงร่องตรงนี้ครับนะร่องตรงนี้สำหรับใส่เสียบสายไฟแล้วเอาสายไฟพาดตรงนี้ครับเวลาปิดลงจะได้ไม่ทับสายครับนะก็ออกแบบมาดีนะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้คู่มือมีให้ครบครับ book service มีให้ครบเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาระบบไฟนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติครับเปิดมา ปุ๊บมีกระจกให้แล้วเรียบร้อยทั้งสองฝั่งนี้เลยรถนี้เป็นรถที่อึดถึกทนนะครับถ้าใครอยากได้ติดต่อมาแอร์แบ็ก7ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยนะ แอร์แบ็ก7ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยครับ ก็เป็นรถที่อึดถึกทนใครเป็นสาวกอัลติสจะรู้ดีครับนะเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะ17 กิโลกว่าต่อลิตรแน่นอน test ที่200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมบอกเลยนะครับ สำหรับตัวอัลติสตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะครับขออนุญาตปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง มา ที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางนะครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลย4ใบนะพื้นที่เหลือๆด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขายึดฝากระโปรงครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยแล้วก็หัวน็อตผมให้ดูก่อน นี่หัวน็อตครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนครับนะนี่คือรถสภาพรถเกรด A ครับนะสันเหลี่ยมคมๆ นะครับนะสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้แล้วก็หัวน็อตอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะส่วนของแถมครับนะผมแถมฟรีครับนะ ประกันฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้อยู่แล้วครับนะ1ปีครับนะแล้วก็ใครอยากได้น้ำมันเต็มถังบอกผมอยากได้ของแถมอะไรมาพูดคุยกันนะเดี๋ยวผมจัดการให้เลยคันนี้นะครับอุปกรณ์ถอดล้ออุปกรณ์ลากจูงครับนะชุดแม่แรงอยู่ครบปกติครับนะการยาซิลิโคนซีลทางมะพร้าวครับนะอยู่ครบเลยนะครับเดิมๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆครับเลขไมล์ 25,000 ไม่มีกอแน่นอนครับเราเปิดทำการมา24 ปี 25 ปีแล้วครับเราไม่ทำเสียชื่อเสียงแน่นอนนะครับเพชรยนต์นี้ก็ติด1ใน 3 ของประเทศอยู่แล้วครับนะเรื่อง เกรดรถเนี่ยไว้ใจได้นะครับนะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาโอเคเดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะอันดับแรกเลยครับเรามาดูที่ฝากระโปรงก่อนฝากระโปรงเขาต้องตีตา toyota มาแบบนี้ นี่ครับต้องเป็นฝากระโปรงแท้แบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นของ Honda เขาจะไม่มีนะมีเฉพาะ Toyota ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน Toyota เขาจะตีตามาแบบนี้แล้วก็สันเหลี่ยมหัวน็อตไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนไล่ขึ้นมาครับ นะเหลี่ยมคมสันครับนะคมๆแบบนี้นะสติกเกอร์อยู่ครบปกติครับมอก.อยู่ครบน้ำยาปรับอากาศครับ R134A นะก็มีมาให้แล้วข้อควรระวังนะครับ แล้วก็ภาษาการแจ้งเตือนครับมีการบอกมาให้แล้วเรียบร้อยแผ่นกันความร้อนครับอยู่ในสภาพดีไม่มีฉีกขาดหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งก็แจ่มๆแบบนี้เลยนะครับคานข้างตัวซุ้มโช้คครับ ตัวซีลทางมะพร้าวอยู่ครบปกติครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติซีลข้างคานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมตัวกิฟอยู่ครบนะหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยกองฟิวนะครับอยู่ในสภาพดีกองลมครับนะอยู่ในสภาพดีแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะผมเปลี่ยนให้เลยครับค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันแล้วก็เครื่องยนต์ครับตัวเกณฑ์อยู่ในสภาพดีรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีเลยการ mark จากโรงงานอยู่ครบปกติครับ4สูบ16วาล์วขนาดเครื่อง 1.6 ลิตร125 แรงม้าลื่นปื๊ดปาดแน่นอนครับอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่17 กิโลต่อลิตรนะโคตรประหยัดครับนั้นแล้วก็เครื่องนี้อึดถึกทนแน่นอนครับ ส่วนมากคนถามฝาครอบเครื่องไปไหนฝาครอบเครื่องตัวใหม่เขาจะไม่มีแล้วครับนะด้วยแบบว่าลดภาวะโลกร้อนครับนะลดของตัว พลาสติกลงนะครับนะใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมานะครับนะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ